บอกเลยนะ นั่นคือเบอร์เกอร์ที่เรารู้สึกว่าดีที่สุดที่เคยมีมาแล้วล่ะ ใครมันทำวะเนี่ย เฮ้ย <laughs> คนทำมันแย่มาก เดี๋ยวเรามาทำเบอร์เกอร์ปกติกันดีกว่านะ โอ้โห ดูสภาพ แล้วของทั้งหมดในนี้มันหายไปไหน ไม่ใช่เป็นไฟรายชิ้นเดียว what มันเอาไปทำมันนั้นหมดแล้วทุกคน โอ้โห คือเพื่อนเองจะปั้นดาวเคราะห์อันใหม่ใช่ปะ อือหือ อือหือ แล้วอันนี้แมวใครเนะฮะ ไป เราสั่งของมาดีกว่าทุกคน ใครมาสั่งสอนให้ทำแบบนี้วะ เอาไปสั่งของกันเถอะ มา ของมันหายไปหมดแล้วอะ ออมสั่งอันนี้ก่อนละกัน มา เบอร์เกอร์ เราไปดูเบอร์เกอร์เขาสิ มันเป็นอะไรกันนะทุกคน รู้สึกว่ามันแบบ เดี๋ยวถ้าลูกค้า VIP มาเอาไปให้ VIP นะ มามามา ไปกัน ยกเบอร์เกอร์เข้า ปึ๊บ เออแล้วคือมันไอเซิร์ฟเนี้ยมันรู้สึกว่าแบบ อะไรมันเนี่ยฮะ คือมันจะเอาทุกอย่างไปผสมกับมันนั้นเหรอ ได้ได้ได้เดี๋ยวทำด้วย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 อะ ทำด้วยทำด้วย อ่ะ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  นี่คือเบอร์เกอร์งานมหัตถกรรม ที่ดีที่สุดในโลก ไปกันเถอะ แล้วมันเอาเข้าไงวะ อ๋อ <laughs> ราดซอสให้ด้วยอะ ราดซอสราดซอสอะ เฮ้ย แล้วมันจะเอานกมาทำไมวะเฮ้ย นกนกโอ้ย รู้สึกว่าเซิร์ฟนี้มันไม่เคยทำอะไรกันเลยมันโอ้โห ดูดิ เอานี้ไหมเอานี้ไหม อันนี้อะไรเนี่ยไอหนู ไปกัน โอ้โห <laughs> ดูสิ่งที่พวกเราทำสิ แล้วเราจะขายให้ใครอะ ถ้าลูกค้าคนไหนกินหมดนี่เออโห ขอยอมรับเลยว่าเขาเป็นคนดีของจริง กินเข้าไปได้ไงวะ โอ้โห แล้วมันติดอยู่ตรงเนี้ย เอาออกไม่ได้ เอาออกไม่ได้ โอเค เอาออกได้ละ เอ๊ะพวกเองอะอ๋อไม่ทำกันแล้วเหรอเฮ้ยเบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์ โอ้โห อย่าเผลอเอาไปให้ลูกค้าคนไหนเด็ดขาดนะ อันนั้นคืองานมหัตถกรรมที่ดีมาก น่าจะได้สักล้านหนึ่งอะ แปะชีสเข้าไปด้วย ตอนนี้เรากำลังสร้างดาวเคราะห์ดวงใหม่ โอ้โห กี่ชิ้นวะเนี่ย คือ โอ้ my god โอ้โห โอ้โห พวก มันเหมือนอะไรสักอย่างอะ คือ อ่ะ แปะไป แปะ แปะไป แปะไป โอ้โห เอาไป เอ้ย โดนดาวเคราะห์ทับ ช่วยด้วย ออกออกออกเอาเราอยู่ใต้โลกเลย เพื่อนเพื่อนเพื่อนช่วยด้วย ช่วยด้วย ออกออก โดนดาวเคราะห์ทับ โอ้ย รู้สึกว่าเซิร์ฟนี้มันดีกว่าเซิร์ฟอื่นมากๆ เอาไป เอาเข้าไป เอาเข้าไป อ่ะ เอาชีสไปด้วย อ่ะ เอาเฟรนช์ฟราย คือมันจะย่างลูกค้ากันเพื่อไอ้ผิวขาว เอาไปติดไป เมนูที่อร่อยที่สุดในโลกอะ เพื่อนเอาไปเสิร์ฟได้ยัง <laughs> เราควรเอาดาวเคราะห์ไปเสิร์ฟแล้วได้แล้วนะ ดูดิ โอ้โห อ๋อเอาไปให้ลูกค้าคนนี้ก็ได้อะ คนนี้เสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟเลยเสิร์ฟเลย เดี๋ยวช่วยอีกแรง เอา ลากมันไม่ไปอะ โอ้โห ลากดาวเคราะห์ ปึ๊บ ลากมันไม่ไปอะทุกคนปึ๊บ เออได้ละได้ละ โอ้โห ฮะฮะ อ๋ออ๋อลูกค้าตกโลกตาย อ๋ออ๋อลูกค้ากินบ่กินบ่กินบ่อ๋ออ๋อ ถ้าเราเอาไปเสิร์ฟลูกค้าคนในเซิร์ฟจะรู้สึกไงวะ เอาไปเอาไปขอบคุณลูกค้า จะกินไหมนะฮะ กินกินลองลองกินดูลองกิน อะไรวะเนี่ยอ๋อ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  แล้วมันจะเสิร์ฟลูกค้าไงวะฮะ เอาไปเสิร์ฟดิเอาไปเสิร์ฟเอาไปเสิร์ฟบ้างครั้งหนึ่ง สักครั้งอะสักครั้งในชีวิต โอ้โห แปลกๆละ เอาไปแปะอีกอะ อ๋อมันจะเอาไปเสิร์ฟยังไงวะเฮ้ย <laughs> เอาไปให้เสิร์ฟ ไอไอเฟรนช์ฟรายเฟรนช์ฟราย อะ เอาเฟรนช์ฟรายใช่ไหมเอาอันนี้เมนูพิเศษสำหรับลูกค้าคนเดียวเลยอะ อ๋อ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 มันเล่นอะไรกันเนี่ยฮะ โอ้ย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  โอ้ย เอาไปเสิร์ฟลูกค้าสักครั้งหนึ่งเถอะ คือมันอยากให้ลูกค้าได้ลิ้มรสสักครั้ง โอ้โหดูจุ่มหน้าลูกค้าแล้วเด้อ โอ้ my god ปึ๊บ มันจะเอาไปเสิร์ฟยังไงวะ อยากดับฝันคนในเซิร์ฟว่ะ มันเสิร์ฟไม่ได้ <laughs> คือมันจะเสิร์ฟยังไงวะ เอาไปเสิร์ฟไป มันยกไม่ขึ้น โอ้ มันยกไม่ขึ้นอ่ะ อ๋อ <laughs> ดาวเคราะห์ ยก ยก ยกขึ้น ยกขึ้นมา เพื่อน โอ้ แล้วมันเสิร์ฟไม่ได้ว่ะ โอ้โห คือมันยกโคตร โคตรก็โคตรยากอ่ะ ไป ไปเถอะ ถอดใจ อยากให้ลูกค้า VIP มาก แต่มันเสิร์ฟไม่ได้ เอาไปให้ลูกค้า VIP ดิ สักครั้งในชีวิตเราจะได้ทำอะไรอย่างนี้มันเป็นสิ่งที่ดูดีมากเลยนะ สักครั้งในชีวิต โอ้โห เพื่อนเอาไปเสิร์ฟได้ยัง เอ็งเสิร์ฟได้ปะ คือมันเสิร์ฟไม่ได้เลยอะ เอาไปเสิร์ฟให้ลูกค้าดิ เดี๋ยวช่วยดัน ช่วยดัน ฮึบ ฮึบ เอาไปเสิร์ฟ เอาไปเสิร์ฟไป ไอหัวกรวย ไป หัวกรวย เราจะช่วยนาย หัวกรวย กล กลวย นะ ไม่ใช่ ควย ไปเร็ว ไอหัวกรวย ไป เอิบ อึบ อึบ โอ้ ลากดาวเคราะห์ไป เอาดาวเคราะห์ไป อ่ะ อ่ะ ดาวเคราะห์ ไป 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 เดี๋ยวช่วยเสิร์ฟ ช่วยเสิร์ฟ ช่วยเสิร์ฟ มาเร็ว ทำไมมันไม่ขึ้นวะทุกคน ปึ๊บ มา เฮ้ย เอาเลย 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 เอาเลยเพื่อน เอาเลย เอาเลย เอามันดัน เอามันดัน เออ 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 ช่วยเอาไปเสิร์ฟหน่อย เอ็งดันนะ เอ็งดัน เอ็งดันมาหาลูกค้าคนนี้ ดันจากข้างล่างอะ เอาเลย เอาเลยเพื่อน เอาเลย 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 ช่วย เราเป็น ช่วยเอง เราช่วยเองได้ เอาเลย เอา เฮ้ย ได้แล้ว ได้แล้ว โอ้ อะไรวะเนี่ย ดาวเคราะห์ โอ้โห กว่าจะเสิร์ฟได้ มันทำไมมันนานจังวะ มาเร็ว มาเร็ว ฮึบ เสิร์ฟดิ เสิร์ฟ โอ้โห เสิร์ฟไม่ได้ เอาใหม่ เอาใหม่ เสิร์ฟ เสิร์ฟ เสิร์ฟให้ลูกค้า ไป เสิร์ฟ เดี๋ยวเราเอาลูกค้ามาดันอะ ลูกค้าดัน เอาลูกค้าดัน โอ้ ไอ้ก้อนดาวเคราะห์มันก็ยังเสิร์ฟไม่ได้อยู่ดีอ่ะ โอ้โห ทุกคน ครั้งนี้ครั้งสุดท้ายแล้วเราจะลองครั้งสุดท้ายมา หมกมุ่นเรื่องเบอร์เกอร์ เอาขึ้นยังไงวะ โอ้ โอเค เราคงต้องถอดใจ ถอดใจแต่เพียงเท่านี้ มันทำไม่ได้อะทุกคน โอเค จะรั่ว บ๊ายบาย